วันนี้มาดู 2 คันนี้รถผู้บริหารจาก1.6 ล้านตอนนี้เหลือไม่ถึง 400,000 บาท เดี๋ยวมีคันไหนมั่งไปดูกันครับ
D Auto.
ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปจากสยามนิสสันอุบลเนาะ วันนี้รถที่อยู่ด้านหลังเลย ผมเพิ่งได้มาสดๆ ร้อนๆ เลยนะ อยู่กับเราเลยนะครับ 2 ตัวเนี้ยเป็นสเปคเหมือนกันเลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินและสีขาว แต่ 2 ตัวนี้มีความแตกต่างในเรื่องของปี ตัวเนี้ยเป็นปี 2009 นะครับ และตัวนี้เป็นปี 2012 นะครับลูกค้า คือตัวเนี้ยผมบอกเลยเป็น minor change แล้วนะครับ คันเนี้ยนะออกป้ายแดงประมาณ1.6 ล้านแต่ตอนเนี้ยอยู่กับเราแล้วราคาไม่ถึง 400,000 บาทนะครับ คันซ้ายมือเนี่ยเล่มลำดับเดียวลูกค้าซื้อเงินสดนะ ตอนเนี้ยตั้งอยู่หน้าร้านนะ ในราคา 319,000 บาท ส่วนสีขาวมุกสวยๆอย่างนี้และ minor change ด้วย ได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ด้วย ได้เป็น LED ไฟข้างหลังด้วยนะ คันนี้ 359,000 บาท เดี๋ยว detail เรามาดูกันเลยมา 2 คันเนี่ยบอกเลยว่าหน้าตาคล้ายกันเลยนะครับแต่ตัวเนี้ย minor change แล้วจะมีตัวรวงผึ้งอยู่ข้างหน้าเห็นไหมและอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวไฟนะครับต้องบอกเลยลูกค้าที่มาปล่อยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ารถไซส์เนี่ยนะเป็นรถที่เจ้าของเดิมเนี่ยจะดูแลรักษาค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในทีละคันก่อนเลยมาเริ่มคันนี้ครับโอเคครับก่อนมาดูภายในเนอะเดี๋ยวผมพามาดูยางนิดนึงก่อน อันนี้original เขาเนอะอันนี้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเขาเลยนะ ให้มาเป็นไซส์นะ 215 55 17 เนอะลูกค้าบอกเลยว่าเนี่ยลูกค้าได้เป็นยางดันลอปนะฮะและได้เป็นยางปี 2022 ด้วยนะครับปีใหม่ๆเลย ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับเดี๋ยวผมเปิดรถให้ลูกค้าดูนิดนึงก่อนนะครับตัวนี้มาเลยนะครับมา ในส่วนของภายในเนี่ยผมต้องบอกลูกค้าก่อนว่าลูกค้าคนเดิมเนี่ยดูแลรักษารถในเกรดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าลูกค้าจะเป็นแนวแนวผู้บริหารและจะใช้รถนิ่มนวลมากเลยนะครับตัวเนี้ยให้มาเป็น push start แล้วนะครับ 319,000 บาท คุณได้เป็น push start แล้วนะครับและได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่ด้วย อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยถึงรถเป็นปี 2009 นะ ราคา 310,000นะ คุณได้ memory เบาะด้วยนะ สามารถ memory คู่นั่งคนขับได้ถึง 2 ที่นั่งเลย ตัวนี้ไมล์เท่าไหร่มาดูกันนะครับ คันนี้ก็คือไมล์276,000 นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ขายดีมาก ตัวนี้ลูกค้าได้เป็น Cruise Control แล้วเนาะนะครับ Facility ทุกอย่างข้างในนะฮะสามารถใช้ได้ปกตินะครับเร่งองเร่งแอร์นะครับ วิทยุ FM AM ฟังได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะนะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ดูแลรักษาง่าย ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผู้ใช้งานจริงนะ หาอะไหล่ไม่ยากและอะไหล่ไม่แพงด้วยลูกค้านะครับ ดูพวงมาลัยนะฮะยังใหม่เลย อันเนี้ยพวงมาลัยเดิมเขานะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรแต่อย่างใดเลยนะ คอนโซลหน้านะครับให้ลูกค้าดูแบบนิ่งๆเลย ผมอยากให้ดูสภาพนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยนะครับโอเคไปดูในส่วนข้างหลังนะฮะข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นรถผู้บริหารจริงๆนะครับก่อนไปดูข้างหลังมาดูเม็ดอาร์คก่อนมานะครับเราพามาดูเม็ดอาร์คตรงนี้ก่อน แต่ละจุดเห็นไหม คันนี้ผมไปเร็วนะฮะคันนี้ไม่มีทำสีนะเห็นไหมเดิมนะครับเดิมนะครับยังสกปรกเลย <laughs> ยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะมาเดิมๆเลยตรงนี้นะฮะดูในส่วนของภายในรถด้านหลังนะเห็นไหมลูกค้าเนี่ยค่อนข้างดูแลดีเห็นไหมดูด้านข้างสะอาดคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะลูกค้านะค่อนข้างนั่งสะดวกสบายเบาะแต่ละจุดนะครับบอกเลยว่าลูกค้าใช้ดีมากนะมีที่วางแก้วให้2จุดตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดโครงสร้างให้ดูอีกนิดนึงนะครับตรงนี้มาตรงนี้เป็นด้านหลังเนาะเห็นไหมเม็ดอาร์คแต่ละจุด robot ยังอยู่นะครับในส่วนของล้อยางก็เป็นยางใหม่ดันลอปนะบอกเลยว่ายางตัวนี้แพงมากนะครับผมเปิดข้างหลังมาดูแล้วตัวนี้โลโก้ข้างหลังนะไฟไม่มีแตกนะเป็น LED แล้วนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ minor change ถ้าเป็น minor change แล้วเนี่ยขอบมันจะเป็นสีขาวตัวนี้ 250 XV ก็คือเป็นเครื่อง 2.5 นะฮะเครื่อง V6 นะฮะตัวนี้เลยในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเห็นไหมลูกค้าจะเห็นเลยเดิมๆนะไม่มีไขไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะร่องยาแนวรอยน้ำฝนยังเหมือนเดิมผมให้ดูเลยนะอาจจะสกปรกนิดนึงนะลูกค้าแต่ผมให้ดูเดิมๆนะอย่างนี้นะเพิ่งได้มา2คันในส่วนของดูด้านท้ายนะเห็นไหมถ้าเป็น segment นี้นะเห็นไหมลูกค้าจะดูแลรถค่อนข้างดีดูยางดูรอยยาแนวค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าลูกค้าค่อนข้างใช้รถถนอมยางอะไหล่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของด้านซ้ายนะเห็นไหมล้อนี่ก็ล้อเหมือนเดิมนะล้อ original นะครับลูกค้ายางได้ยางใหม่เลยนะครับในเมื่อให้ดูแล้วผมอยากให้ดูแบบชัดๆนะครับเดี๋ยวไปเร็วเลยเพราะมี2คันเนอะเรารีวิวพร้อมกันนะครับโอเคเรารับประกันโครงสร้างนะเพราะเราเป็นโชว์รูมนิสสันด้วยนะครับตัวเนี้ยผมกล้าการันตีเลยนะว่าลูกค้าว่าอะไหล่ของเขาไม่แพงนะครับและหาง่ายด้วยนะครับมาครับมาดูในส่วนของคันสีขาวบอกเลยว่าคันสีขาวเนี่ยน่าใช้มากได้เป็นตัว minor change แล้วนะครับตัวนี้มาเข้ามาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับข้างในนะฮะก็จะเป็นหนังบุนุ่มนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็มี memory ให้นะครับ push start ผม start ให้ลูกค้าดูนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะลูกค้าคนเดิมเนี่ยบอกเลยนะเขาตัดพรมเนี่ยมาให้เลยนะครับคันนี้เพิ่งได้มาไม่กี่วันนะครับในส่วนของพวงมาลัยดูเลยเห็นไหมยังเนียนๆอยู่แต่ตรงนี้ก็นิดนึงนะตามอายุแต่ถ้าลูกค้าจะทำใหม่นี่อันนี้ผมทำให้ได้นะอันนี้ในกรณีผมบอกก่อนนะไม่เท่าไหร่ 203,000นะครับรถเท่าไหร่รถ10 ปีนะครับคันนี้11 12 ปีนิดๆนะฮะเห็นไหมรถวิ่งน้อยมากนะครับบอกเลยแล้วรถตัวเนี้ยเราการันตีคือเราเช็คศูนย์ให้แล้วด้วยนะครับในส่วนเม็ดน็อตแต่ละจุดเนี่ยเห็นไหมเราก็มีเห็นไหมคันนี้ไม่มีทำสีนะไม่มีเก็บสีนะฮะยังเดิมๆอยู่เลยนะครับในส่วนของเม็ดน็อตในส่วนจุดอาร์คเห็นไหม ยังเดิมๆนะครับเปิดให้ดูเลยอันนี้ผมสตาร์ทรถอยู่เนาะดูภายในก่อนภายในผมอยากให้ดูเลยเห็นไหมนะภายในลูกค้าตัดพรมมาให้เลยนะเป็นพรมหนังนะเห็นไหมฮะให้ดูเลยเห็นไหมมาดูในส่วนของด้านหลังนะอย่างที่ผมบอกไปเนอะโคมไฟเห็นไหมอันนี้คือตัว minor change แล้วเนอะอันนี้คือยังไม่ minor change เนอะเห็นไหมแต่มันเป็น LED ทั้งคู่แล้วนะอันนี้ต้องบอกนะยังเดิมๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างนะครับตรงนี้มาในส่วนของแม็กนะฮะอันนี้ก็เป็นแม็กเดิมโรงงานนะเหมือนกันนะไซส์เดียวกันนะ 1555 17 เนอะนะฮะมาให้เห็นตรงแสงนิดนึงนะครับมีไฟเห็นไหมสวยไหมลูกค้าบอกเลยค่อนข้างเนียนนะไม่ได้ทำใหม่นะอันนี้ของเดิมเขานะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสจากวัดหนึ่งนะครับแกเปลี่ยนรถนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเม็ดอาร์คแต่ละจุดก็ยังเดิมๆนะอันนี้ลูกค้านะครับบอกเลยนะฮะไม่ได้มีทำสีหรือแคะนะไม่ได้แกะเลยนะบอกเลยว่าคันนี้เดิมจริงๆตอนเนี้ยที่เราถ่ายอยู่เนี่ยคันเนี้ยสตาร์ทรถอยู่นะเงียบไหมปี 12 นะดูภายในลูกค้านะ 350,000เนี่ยลูกค้าได้เบาะไฟฟ้าคู่แล้วนะคือผมบอกเลยว่าเนี่ยตอนขายป้ายแดงเราเป็นโชว์รูมมือหนึ่งอะคันนี้มัน1.6 ล้านนะ1.6 ล้านลูกค้าแต่ตอนเนี้ยตัดไปเลย1.2 ล้านได้ 350,000ลูกค้าเอาไปเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงทั้งคู่ให้ดูนะครับมาดูในส่วนของตัวรถกันไหม มาทีละคันเลยคันนี้ผมต้องบอกนะว่าลูกค้าไปติดโช้คมาให้นะมันก็เลยมีการแกะมานิดนึงนะฮะคันนี้มีขายฝากระโปรงมานะแต่คือจริงๆก็บอกเลยว่าคันนี้ยังเดิมอยู่นะแกไปติดโช้คมานะแต่จริงๆของเดิมอ่ะมันต้องเป็นตัวค้ำตัวนี้นะครับอันนี้ติดเครื่องแล้วนะลูกค้าลองฟังเสียงเงียบๆเลยนะครับดูเบ้าโช้คนะฮะเบ้าโช้คนะครับยังเดิมๆนะครับน็อตต่างๆด้านข้างก็ยังเดิมๆนะครับบอกเลยเนี่ยอันนี้เดิมหมดเลยนะรถเนี่ยนะครับยังเดิมๆไม่มีตรงไหนสึกหรอตัวเห็นไหมเม็ดน็อตเห็นไหมยังเดิมๆนะเบ้าก็ยังเดิมนะครับแต่ตรงนี้มีไขมาเห็นไหมเพราะเขาไปติดโช้คมานะมาดูแผงกันความร้อนกันเนี่ยรถ10 ปีเนาะแผงกันความร้อนไม่มียุ่ยเลยอะสติ๊กเกอร์มอกต่างๆแล้วโลโก้ปั๊มนิสสันนะครับก็ยังอยู่ครบเลยส่วนใหญ่นะบอกเลยว่าลูกค้าที่มาขายไซส์นี้ให้ผมนะก็จะเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วหมายความว่าลูกค้าที่มาซื้อคันพวกนี้ต่อนะบอกเลยนะคุ้มนะครับ1ได้รถไซส์ผู้บริหารในราคาอีโก้คาร์ด้วยนะครับมาดูคันนี้ต่อนะคันนี้เป็นปี 2009 ก็จริงนะครับนะฮะน็อตไม่มีไขนะ นะฮะลูกค้าเนี่ยบอกเลยนะลูกค้าคันนี้ลูกค้าซื้อสดมาเลยนะแล้วลูกค้าก็มาขายให้เรานะครับเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้เดิมโครงสร้างนะครับเดิมเห็นไหมยังเดิมๆนะครับแผงกันความร้อนยังไม่ยุ่ยเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะฮะบอกเลยว่าใครอยากได้คันนี้ต้องรีบหน่อยนะเพราะมีแค่2คันเท่านั้นนะเพราะปกติผมรีวิวนะแป๊บๆก็ไปแล้วเพราะว่าราคามันดีนะครับอีกอย่างอย่างที่ผมย้ำไปเรื่อยๆอะไรหาไม่ยากนะครับคันซ้ายมือผมนี่เอ้ยซ้ายตรงนี้เนาะซ้าย ลืมไปเนาะคันซ้ายเนี่ยนะปี 2012 นะสีขาวมุกนะไม่ 203,000 นะบอกเลยคันนี้นะฮะฟรีดาวได้เครดิตดีฟรีดาวได้ผมฝากเลย 359,000 บาท 359,000 บาทนะและคันนี้ปี 2009 นะครับเครื่อง 2.5 คันนี้ในราคา 319,000 บาท 2 คันเนี่ยคือเครื่องเนี่ยเหมือนกันก็คือ 2.5 นะครับ182 แรงม้านะครับบอกเลยว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะลูกค้าบอกเลยนะในส่วนท้ายคลิปนี้ถ้าลูกค้าอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนนะครับหรือว่าเป็นตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยผมฝากเจ้า 2 คันนี้ด้วยนะรถ teana นะฮะ 2.5 ตัวท็อป XV นะฮะในราคาไม่เกิน 400,000 บาทโอเคครับวันนี้ผมคุณแอปจากสยามนิสสันอุบลขอฝากเจ้า teana นะ 2.5 XV ไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ดีออโต้